ไปดึงมันทำไมจุกนมมันจะพัง ฮะ กัดมันทำไม ลูกชายกัดทำไม เดี๋ยวจุกนมพังไม่มีอะไรกินแล้วนะ เนี่ยเละหมดแล้วเนี่ย ฟันหนูเห็นไหม จะไปดึงมันสิ นั่น เฮ้ย ดึงทำไมลูก มันจะพัง อือหือ อือหือ พังหมด เละหมด ดึงแบบนี้เละหมด เละหมดเลยดึงแบบนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยเละหมดเลย ดึงเข้าไป กัดเข้าไป จุกนมอ่ะ อ่ะกัดเข้าไปอ่ะเต็มที่ไปเลยอ่ะ อือหือดูดิ เต็มที่ไปเลย เอาให้มันพังไปเลย ให้แม่ซื้อให้ใหม่ อ่ะเอาเลย อือหือ เอาเลย เอาอีก ดึงอีก กัดอีก กัดแรงๆเออนั่นแหละ กัดแรงๆเร็วกัดอีกเร็ว กัดอีกเอากัดใหม่ดู กัดเบิ้งใหม่ดู เอา เป็นไหน ฮะ คือมากัดแท้คันแขวติดอ่ะ ฮะ เนี่ย เอาเอาเข้าไป เอาเข้าไป เออเอาเข้าไป อ่ะ อือหือ เฮ้ยเฮ้ยเอาจริง เอาจริงนะเนี่ย ฮะ โอ้โห อืม อ้าวพ่อพูดเล่นเฉยๆมากัดจริงๆฮะ <laughs> อะไรเนี่ย อะไรจะขนาดนั้น พอพูดเล่นเฉยๆทุกกัดเอาจริงเอาจังเลยเนี่ย ฮะ อะไรเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย ฮะ คนอะไรวะเนี่ย ทำไมพูดนิดเดียวมากัดซะเอาจริงเอาจัง คนพูดเล่นเฉยๆเนี่ย ฮะ ฮะ <laughs> โอ้ยหมาน้อยเอ้ย